สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Dragon Ball Legends นะครับคลิปนี้ผมก็จะมา บอกวิธีการหาตั๋ว การันตี Legend Limited นะครับซึ่งมันก็มีอยู่ด้วยกัน 2 ตั๋วเนาะ ที่เป็นให้สะสมแล้วก็เอาไปเปิดตู้กาชานะครับ ตั๋วอันแรกนะครับก็จะเป็นตั๋วสีฟ้าอันนี้ นะครับก็คือตั๋วLegend Happy Summon Summer นะครับ2022นะครับแล้วก็อีกตั๋วหนึ่งก็คือตั๋ว Legend Limited นะครับไอตั๋วสีลุงๆเนี่ย นะครับตั๋ว Summer Carnival นะก็เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการหาไอตั๋วนี้ก่อนแล้วกัน นะครับไอตั๋วสีฟ้า นะครับตั๋วสีฟ้าก็มาเปิดตู้ตรงนี้เนาะ นี่นะครับตั๋วสีฟ้าเปิดตู้นี้ ตั๋วลุง เปิดตู้นี้ นะครับไอตั๋วสีฟ้าเนี่ย ไอของตู้นี้เนี่ย สำหรับสายฟรี นะครับเราต้องตัดใจครับเพราะว่า เราไม่สามารถหาได้นะผมบอกแค่นี้เลยตู้นี้สายฟรีไม่สามารถเปิดได้ นะครับแต่ถ้าคุณเป็นสายเติม วิธีการหาตั๋วก็คือมากดตรง shop นะครับแล้วก็เติมแพ็ค นะ นี่นะครับเติมไอ้3แพ็คนี้ นะครับคุณก็จะได้ไปเลย นะครับสำหรับตั๋วสีฟ้านะครับไอ้ตั๋ว Summon Summer นะส่วนสายฟรี หมดสิทธิ์ที่จะได้ โอเคนะครับก็เคลียร์ไป1ตู้เนาะ ส่วนอีกตู้หนึ่งนะครับไอ้ตู้ข้างล่างใช่ไหมที่มันใช้ตั๋วลุง วิธีการหาตั๋วลุงเนี่ยวิธีแรกนะครับให้เรากดมาตรง Exchange Shop นะครับแล้วก็กดมาตรงนี้ นะครับ ตรงอันแรกนะครับแล้วก็ กดมาตรงบูธตรงนี้ นะมันก็จะมีให้เราแลก นะครับโดยการใช้เหรียญ รูปดัมเบลเนี่ยนะครับ มาแลก นะมันก็จะ จำกัดจำนวนครั้งนะครับว่าแลกได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับนะก็จะใช้เหรียญค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย นะครับแล้วถ้าถามว่าเหรียญเนี่ยหายังไง เหรียญมาหาตรงนี้ นะครับเหรียญเรามาหาตรง co-op ตรงนี้ นี่เลย นี่นะครับใน4ด่านนี้เราก็จะได้ ไอเหรียญรูปดัมเบลมาถ้าเราเล่นจบด่านแล้ว นะครับเราก็เล่นวนไปเรื่อยๆนะครับวนไปเรื่อยๆนะจนเหรียญมันครบจำนวนแล้วก็ไปแลกในร้าน Exchange Shop นะครับประมาณนี้ซึ่งแต่ละด่านมันก็จะ drop ไม่เท่ากันเนาะยิ่งด่านยากมันก็จะยิ่ง drop เหรียญเยอะ นะครับแล้วก็ไอเหรียญรูปดัมเบลเนี่ย มันจะมีตัวละครที่เป็นตัวโบนัสด้วยนะก็คือถ้าเราใส่ตัวโบนัสลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เราเล่น หรือว่าจะเป็นตัวที่มัน buff ทีมให้เราเนี่ยนะครับไอตัวข้างล่างเนี่ย มันก็จะได้เหรียญเพิ่ม นะครับ ซึ่ง ตัวที่มัน buff เหรียญให้เราก็เป็นตัวพวกนี้แหละนะครับเนี่ยไอตัวโบนัสพวกเนี้ย เนี่ยนะครับไอตัวพวกนี้เลย นะ แต่ผมจำไม่ได้นะว่าตัวไหนมัน drop กี่เหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันนะว่าตัวไหน drop กี่เหรียญ ตัวนั้นกี่ดาว drop กี่เหรียญนะครับ drop เพิ่มกี่เหรียญประมาณนี้เนาะผมก็ขึ้นรูปไว้ให้แล้วตอนนี้ นะครับก็ cap กันไปได้แล้วกัน โอเคนะนี่เป็นวิธีแรกนะครับในการ ได้ตั๋ว Legend Limited ไอตัวลุง ส่วนอีกวิธีหนึ่ง นะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือมากดตรง Mission พอกดเข้ามาตรง Mission แล้วนะครับกดมาตรง Event นะครับแล้วก็กดมาตรงรูปโกจิต้าอันแรกเลย นะครับเราจะเห็นได้ว่า แต่ละ quest เนี่ย นะครับชื่อ quest มันค่อนข้างที่จะเหมือนกันหมดเลยต่างกันแค่ตัวเลขนะก็ quest แต่ละ quest มันก็จะประมาณว่า get 30 Legend Summon Carnival Medal นะครับถามว่านี่มันคืออะไรนะครับ18/30เนี่ยของผมเนี่ย18/50อะไรพวกเนี้ย อันเนี้ยไอ้ get 50 get 100อะไรพวกเนี้ยสูงสุดก็คือ get 200นะครับLegend Summon Carnival Medal ถามว่ามันคืออะไรมันก็คือ การเก็บเหรียญ Legend Summer Carnival นะครับ ถามว่า เหรียญ Legend Summer Carnival เนี่ยเก็บยังไง ก็เหมือนเดิมเลยครับไปเก็บตรง Co-op นะครับไปเก็บตรง Co-op แล้วพอจำนวนเหรียญเราเพิ่มขึ้นหรือว่าจำนวนเหรียญที่เราเก็บได้เนี่ย มันก็จะมาเพิ่มตรงนี้ให้เรา นะครับเหมือนอันเนี้ย18/30นะของผมก็คือผมเก็บเหรียญ Legend Summer Carnival ไปแล้วทั้งหมด18เหรียญ นะครับซึ่ง เราจะต้องเก็บสูงสุดเนี่ยทั้งหมด200เหรียญนะ เราก็จะได้ตั๋วไปเลยทุกใบ นะครับแล้วเราก็จะได้เพชร 1,000 เพชร นะครับใน quest สุดท้าย นะก็คือเก็บไปเลย200เหรียญ นะครับแล้วถ้าถามว่า ไอเหรียญ มันหาจากไหน นะครับมันหาได้2วิธี นะครับวิธีที่1ก็คือการ login รายวันนะครับแค่เรา login เข้าเกม เราก็จะได้เหรียญนั้นไปแล้ว นะแล้วก็วิธีที่2ก็เหมือนที่ผมบอกไปตอนเมื่อกี้เลยก็คือการไปเล่น co-op นะครับซึ่งการไปเล่น co-op เนี่ยเราก็สามารถเล่นได้หมดเลยนะทั้ง4ด่าน ไม่ว่าจะด่านแรกด่าน2ด่าน3ด่าน4นะครับ ด่านยากด่านง่ายก็เลือกเล่นได้เลย แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยมาเล่นอันบนสุดจะดีกว่าถ้าเราไหวนะ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าไอ้3อันล่างเนี่ย ถ้าเราเล่นจบด่านแล้วมันจะ drop ให้เรา 100% หรือเปล่านะครับไอเหรียญSummon Carnival ไม่รู้ว่ามันจะ drop 100% หรือเปล่าแต่ว่าไอ้ด่านแรกเนี่ย drop 100% แน่นอน นะครับdrop 100% แน่นอนนี่เลย นะครับเหรียญ Legend Summon Carnival นะครับมัน drop แน่นอนนะครับ ถ้าเรามาเล่นอันแรก ซึ่งไอเหรียญนี้เนี่ยมันจะไม่มีตัวละครที่เป็น โบนัสเพิ่มเหรียญให้นะ เหมือนไอเหรียญดัมเบลอันนี้นะครับ ก็คือมันจะมีตัวโบนัสที่สามารถ ถ้าเราเอาลงไปเล่นหรือไม่ว่าเอามา buff เนี่ย มันจะเพิ่มเหรียญให้เราใช่ไหม แต่ว่า ไอเหรียญอันเนี้ยมันไม่เพิ่มนะ มันไม่มีตัวละครที่เป็นตัวโบนัสเพิ่มให้ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะเล่น อันแรก อันสอง อันสามหรืออันที่สี่ในโหมด co-op เนี่ย ถ้าเราเล่นจบหนึ่งครั้ง เราก็จะได้เหรียญ ไอ Summon Carnival เนี่ยแค่เหรียญเดียวต่อหนึ่งรอบเท่านั้น นะครับ มันจะไม่มีตัวโบนัสในการเพิ่มเหรียญให้ นะ ซึ่งมันก็จะเหนื่อยหน่อย นะครับ ก็ ใน mission เมื่อกี้ มันให้เราเก็บสูงสุด 200 ใช่ไหม มันให้เราเก็บสูงสุด 200 เหรียญ เราก็จะได้ตั๋วไปทั้งหมด แล้วก็ได้เพชร 1,000 เพชร เราก็จะต้องเล่นในการเก็บเหรียญให้มันครบทั้งหมดเนี่ย 200 เหรียญนะครับ เพื่อจะได้ quest ตรงนี้ทั้งหมดก็คือนั่นแหละเล่นใน co-op ไปเลย 200 รอบ แต่ถ้าคุณไม่รีบ คุณก็ รอในส่วนของที่มันแจกเป็นรายวันด้วย ก็ได้วันละเหรียญ แล้วก็มาบวกกับที่ไปเล่น co-op มันก็จะ ลดหย่อนลงมาหน่อย แต่ว่าถ้าใครรีบ ก็นั่นแหละครับ ไปเล่น co-op เลย 200 รอบ มันก็จะได้ตรงนี้ทั้งหมดเลย นะครับ เพราะว่ามันได้แค่เหรียญละรอบเนาะต่อการเล่น co-op นะครับ มันไม่มีตัวโบนัสในการเพิ่มเหรียญให้ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ เนาะวิธีการหาตั๋วพอเราได้ตั๋วมาแล้วนะครับ เราก็เอามาสุ่มกาชานะครับ ก็เอามาสุ่มตรงนี้นะ มันก็จะการันตีตัว Legend Limited นะครับ ไปเลยอย่างน้อย 1 ตัว นะครับ แต่ถ้าคุณดวงดีคุณก็จะได้ตัวที่มันเพิ่มขึ้นนะ อาจจะได้ 2 ตัว 3 ตัวประมาณนี้ นะครับ โอเคนะครับ ก็ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ถ้าเกิดว่างงยังไงไม่เข้าใจก็ ย้อนกลับไปดูอีกรอบนะ หรือไม่ก็ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้แล้วกัน นะครับ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่ รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ